วันหยุดจากการทำงานสิถอดชุดราชการหันหน้า ลงทงให้คนบ่รอดอกเด้อแม่นวลอานงสิพาน้องลงทง ลุยงานเกษตรน้ำกัน
สวัสดีตอนเช้าวันศุกร์ที่ 9 กรกฎาคม 2564 นะครับ ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับเกษตรวันหยุดภานุ ภารกิจวันนี้ก็จะพามาดูหอยเชอรี่ออกไข่นะครับ หอยเชอรี่สีทองนะครับ บางท่านบอกว่าหอยเชอรี่จะออกไข่เฉพาะ กลางคืนนะครับเขาจะขึ้นมาออกไข่นะครับ กลางวันเขาจะออกไข่ น้อยนะครับ ก็มีเปอร์เซ็นต์ อยู่บ้างนะครับ ที่มีนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าหอยเชอรี่สีทองไร่นำโชคอุดรธานีของเราของเกษตรวันหยุดภานุนะครับ สามารถออกไข่ได้ตลอด เวลานะครับ มาดูนะครับ เขาก็ยังออกไข่อยู่นะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ออกนะครับ ไข่ก็ ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ดูการออกไข่นะครับ เขาก็ลำเลียงไข่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ฟองที่3ฟองที่4นะครับ เขาก็จะออกมาเรื่อยๆแบบนี้นะฮะ เห็นไหมครับ ให้ดูใกล้ๆนะครับ ดูนะครับเดี๋ยวก็ขึ้นมาอีกนะครับ เขาก็จะปล่อยไข่ขึ้นมาเรื่อยๆเห็นไหมครับ วันนี้ก็พาชม การออกไข่ของหอยเชอรี่สีทองครับ ซึ่งน่าทึ่งมากนะครับ ก็ถือว่า หอยออกไข่ได้ดีนะครับ หลังจากที่กินหมามุ้ยอินเดียของเราเข้าไปนะฮะ ดูนะ พยายามเข้าไปดูใกล้ๆนะ ฮะ มุมบนนะฮะ นี่ครับ เขาก็จะออกไข่แบบนี้นะครับ ไข่ฟองหนึ่งก็น่าจะประมาณ เกือบ 3-4 พันตัวนะครับ เห็นไหมครับ เวลาฟักออกมา พาชมบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ การออกไข่ของหอยเชอรี่สีทองนะครับ นี่เป็นสนิมแดงนะครับ สนิมแดง แล้วก็เก็บไข่ส่งลูกค้าทุกวันนะครับ ก็ต้องอดใจรอนิดนึงนะครับ ช่วงนี้ฝนตกนะครับ ไข่เราเยอะทุกวันนะครับ ท่านใดที่สนใจในการเลี้ยงหอยเชอรี่นะครับ ก็สามารถเข้า กลุ่ม หอยเชอรี่สีทองไทยแลนด์นะครับบายภานุได้นะครับ เป็นกลุ่มที่ จัดขึ้นใหม่นะครับ จัดตั้งขึ้นใหม่ก็ต้อง ขอเชิญชวนพี่น้องนะครับ ผู้สนใจในการเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนะครับ เข้าร่วมกลุ่มเยอะๆนะครับ เพื่อที่เราจะได้ สร้าง กลุ่มสร้างการตลาดไปด้วยกันนะครับ เป็นกลุ่มแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ นี้ก็พาชมบ่อพ่อแม่พันธุ์นะครับบ่อพ่อแม่พันธุ์หอยเชอรี่สีทองนะครับออกไข่ นะครับ วันนี้เกษตรวันหยุดภานุก็ต้องลาไปก่อนนะครับฝนตกแล้วเตรียมตัวไปทำงานก่อนนะครับ ขอบคุณที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันเช่นเคยนะครับอย่าลืมเข้ากลุ่มนะครับ ชวนเพื่อนๆเยอะๆนะครับเข้ากลุ่มหอยเชอรี่สีทอง ไทยแลนด์นะครับ by ภานุนะครับวันนี้เกษตรวันหยุดภานุก็ต้องลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับสวัสดีครับ